ดีค่ะวันนี้เราก็อยากจะนำเสนอนะคะรูปแบบของ3ตัวนะคะโอกาสที่จะเป็นตัวตรงได้นะคะแต่ส่วนมากที่เลขที่เรานำเสนอจะออกโต๊ดซะส่วนใหญ่นะคะถ้าเกิดท่านใดนะคะสามารถจับทางเลขที่จะเข้าก็คือมี0มี1ได้นะคะโอกาสที่จะทำเงินตัวตรงโดยวิธีการกลับนะคะก็สามารถลงทุนได้นะคะ อย่างเช่นรอบที่2ของวันที่2กุมภาพันธ์เนาะวันนี้ นะคะ871นะคะเดี๋ยวเราดูว่า178เลขนี้เข้านะคะ ถ้าเกิดว่าทุกท่านนะคะสามารถคิด นะคะ ออกมาได้ว่าเลข1น่าจะเข้านะคะก็ ใช้28ตัวนี้กลับ นะคะก็สามารถจะถูกเป็นตัวตรงได้แบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นรูปแบบที่เรานำเสนอเลข0กับเลข1นะคะเมื่อคลิปก่อนหน้าจะเห็นว่าเลขเข้าบ่อยและเดินดีนะคะอยู่ที่ทุกท่านจะนำไปใช้ได้ตรงรอบหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเห็น1 2 3นะคะอันนี้ก็1 2 3อันนี้ถูกตัวตรงเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งคลิปเอาไว้ให้ทุกท่านนะคะของรูปแบบของ0กับ1นะคะเพื่อให้ท่านที่เข้ามาใหม่ได้จดนะคะเพื่อนำไปลงทุนกันนะ อันนี้ก็184นะคะเดี๋ยวเราดูว่า184 148อันนี้จะเป็นตัวโต๊ดนะคะอันนี้มี28ตัวเนาะเลข1ก็อยากให้ทุกท่านลองนำไปดูนะคะว่าถ้าเราทำหลักร้อยได้1หลัก10ได้หรือหลักหน่วยได้นะคะก็ให้ทุกท่านจับทางเลขแบบนี้นะคะแต่จะไม่รวมตัวเบิ้ลนะคะ เพราะฉะนั้นก็โปรดให้ทุกท่านระมัดระวังเลขเบิ้ลกับเลขหามเอาไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมานำเสนอเลขเพิ่มให้นะคะก็คือเลข2กับ3นะคะ2มี21ตัวและก็3มี15ตัว เราจะเห็นว่าเลขที่เข้า297รอบที่1นะคะเดี๋ยวเรามาตรวจสอบกันดูว่ามีไหม279นะคะ327นะคะเดี๋ยวดูว่ามีเลขไหม327หน้า237นะคะอันนี้เป็นเลขตัวโต๊ดเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าท่านใดทำมีเลข2เข้านะคะ หรือสามารถจับเลข3เลข7ได้นะคะเป็นหลัก10หรือหลักหน่วยเนาะอย่างใดอย่างหนึ่งเราก็สามารถที่จะ มาใช้รูปแบบนี้นะคะแล้วก็กลับนะคะก็จะทำให้ทุกท่านได้ตัวตรงนะคะ รอบหนึ่งก็ ถ้าชนะก็ได้ 1,500 นะคะลงทุน2บาท ต่อมาเราก็จะมาดูว่า892มีไหมเลข2เนาะ เป็น289นะคะ 934 นะคะ เป็น 349 123 รูปแบบที่เรานำเสนอไปแล้วนะคะเลข 1 ต่อมาก็ 923 นะคะ ก็เป็น 239 เลขเดิมนะคะ ถ้าเกิดท่านใดนะคะ สามารถที่จะนำเลขอย่างเช่นทุกท่านอาจจะคิดว่า ถ้าเป็น 1 ไปแล้วต่อมาก็คือ 2 ใช่ไหมคะ ทุกท่านก็เอาเลขนี้นะคะ มาเป็นเลขกลับนะคะ ก็จะถูกตัวตรง ต่อมานะคะก็จะเป็น 354 ก็เลข 3 เนาะเป็น 345 นะคะ ถามว่าโอกาสที่จะเป็นตัวตรงได้ไหม มันก็มีนะคะเดี๋ยวมาดูรอบนี้กันนะคะ รอบที่ 14 เลข 2 เนาะ248 นะคะ อันนี้ก็ถูกตัวตรง นะคะ จะเห็นว่าเลข 3 กับเลข 2 นี่โอกาสที่จะทำเงินพร้อมกับเลข 1 กับ 0 ก็เยอะนะคะ เพราะฉะนั้นก็อยากจะให้ทุกท่าน ลองนำรูปแบบนี้นะคะ ไปประยุกต์ใช้กันนะคะ ไม่จำเป็นต้องลงทั้งหมด 88 รอบนะคะ จะสังเกตได้ว่าถ้าเป็นเลข 722 ตัวนี้เนาะ ก็ให้ทุกท่านระมัดระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่าเลขที่จะเข้า ก็จะ มีเลข 4 นะคะ ไม่ใช่เลข 3 นะคะ เดี๋ยวมาดูตรงนี้นะคะ 114 นะคะ อันนี้ก็ถ้ามีเลขเบิ้ลแบบนี้ โอกาสจะเป็น 23 ก็สูงนะคะ 511 32 นะคะ 050 ก็จะเป็น 1 กับ 2 แบบนี้นะคะ ในการลงทุนนะคะ ถ้าเกิดท่านใดนะคะ อันนี้ก็ 003 นะคะ ถ้าเกิดท่านใด กันพลาดเนาะ ก็ไม่จำเป็นต้องลงทุกๆรอบนะคะ ก็ลองสังเกตรอบแบบนี้ดูนะคะ ก่อนหน้านี้ เลขแบบนี้มี 2 กับ 3 เข้าไหมนะคะ เลขหามมีเลข 1 เลข 2 ไหม ก็ลองไปจับทางกันดูนะคะ แล้วก็นำเลขที่เรานำเสนอในวันนี้นะคะ ไปใช้ นะคะ วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่กดติดตามกันเข้ามานะคะ เดี๋ยวท้ายคลิปเราจะทิ้ง 0 1 2 และ 3 ให้ทุกท่านได้จดแล้วก็นำไปใช้กันในรอบต่อไปนะคะ หรือวันต่อๆไปนะคะ วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามกันเข้ามานะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาดูกันว่าจะมีเทคนิคไหนมาแบ่งปันกัน วันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ